รีวิวกำไลสายมู Ravipa ใส่แล้วปังขึ้นจริงไหม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าจุดกำเนิดช่อง TikTok ของเรานะครับ เกิดขึ้นจากคลิปที่เรารีวิวว่ามูยังไงให้ได้งาน ทุกคนย้อนกลับไปดูได้เลย คือเราใส่กำไลพระแม่ลักษมีของ Ravipa นะครับ ตอนนั้นเราก็อยากมีสร้อยข้อมือใส่ด้วย อยากจะมูด้วย แล้วก็เลยแบบอ่ะจัดมาหน่อยสักหนึ่งเส้น และหลังจากนั้นเรื่องการงานก็คือปังมาก ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงาน TikTok ทุกวันนี้เนี่ยก็คือทำงาน 7 วันเลย คือจันทร์ถึงศุกร์ทำงานประจำแล้วก็เสาร์อาทิตย์ทำงาน TikTok นะครับ ซึ่ง 3 เส้นที่นายใส่อยู่จะเน้นเรื่องการงานนะ ก็จะมีพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวี พระตรีมูรติ พระตรีนี่จะเน้นเรื่องความรัก อันนี้ก็มีคนคุยเข้ามาบ้าง แต่ว่าเราอยากเน้นเรื่องการงาน สมคำรีวิวเลยคือใส่แล้วงานเยอะมากงานปังมาก เรารู้สึกว่ามันยังขาดไปอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการเงินนายก็เลยจัดมาเลยนะครับกับท้าวเวสสุวรรณว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นหนึ่งในพญาแห่งจตุโลก เนรมิตความร่ำรวยด้วยอำนาจ ใส่แล้วเงินจะไม่ขาดมือนะครับ อย่างเรื่องการเงินท่านก็จะเหมือนช่วยปกป้องเงินของเราแบบจากการถูกหลอกถูกโกงอะไรเงี้ยครับแบบเฝ้าไม่ให้สูญทรัพย์ ก็ใครที่อยากจะเริ่มใส่กำไล Ravipa หรือว่ามีอยู่แล้วแล้วอยากจะเพิ่มนะครับเหมือนเรานะ ขอแนะนำว่าช่วง4เดือน4นี้ทาง Ravipa เขามีส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นด้วยนะครับ ทุกคนสามารถดูโปรโมชั่นได้ที่ช่อง TikTok ของเขานะ สามารถเข้าไปดูอัปเดตได้เลยนะจะปักตะกร้าที่ลดราคาไปแล้วนะครับใครใส่แล้วเป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่ามีเส้นไหนแนะนำบอกนายได้นะ คือตอนนี้นายใส่เยอะมากนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนลองมาใส่กันเยอะๆนะ